นี่อะไรไม่รู้ครับกปวยเต๋ยวจีนเอาลองแล้ดิอราอร่อยไหม <c oughs> เอาลองดู <c oughs> ลองจิบชาก่อนพอให้มีกะหลกำเทศอีกใช่ไหม

nghe nó sát nó sát đi